พี่น้อยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ
ับ มาตามพี่น้อยอีกครับอุ้ยคือเฮี้ยนแต่พี่น้อย
<laughs> เละ
เฮี้ยนเนาะ
เหียนได้ฝันเมื่อคืนนี้สดสดร้อนๆเลย
ฝันสดๆนอนๆ
ค่ะ
ครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแนวทางครับพี่น้อยเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังในพี่น้อยฝันแนวใดครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าคนมาคนผูกคอตายแต่ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยมาหา
ครับ
เพิ่นเป็นเงามาทางหลังนี่เพราะว่าหนีหนีหนีอย่ามาใกล้ข้อยจะผูกคอตายเขาว่า
ครับ
โอ้ยข่อยมาดีดอกเพิ่นว่าข่อยสิมาบอกเลขเจ้าเพิ่นว่า
อืมผู้เฒ่าทางไหนล่ะครับผู้
ผู้เฒ่าในบ้านนี่ละ
ครับเรายังมีชีวิตอยู่บ่ความจริงนั่นน่ะ
แต่ว่า เราตายแล้ว
ว้ายสร้างว่าเลยบาดนี้
ผู้เฒ่านั่นตานี่เพิ่นก็เลยว่าเด็กตัวไรแล้วพ่อใหญ่ถ้าเจ้าบอกถูกนั่นข่อยสิใส่บาตรไปให้กิน
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าอั่นเอาเด็กเก่าเด้อเพิ่นว่าเด็กเก่าเก่าสี่บ่เพิ่นว่าเด็กสองตัว
สองตัวเก้าสี่
ค่ะเก้าสี่มันอันนี้ก็สิเก้าสี่ศูนย์นี่ละ
อืม จังไดจังสิว่าเก้าสี่ศูนย์
เอาผู้เฒ่าก็เก่าเด้
ครับ
ผู้หญิงก็ฝันฝันเห็นน่ะก็สิเป็นสี่ติ
ครับ
ผีก็เป็นศูนย์
อืมคนตาย
เก้า คนตาย
ครับ
เก้าสี่ศูนย์
แต่เก้าสี่นี่เพิ่นเพิ่นได้เว้าออกมาบ่
เพิ่นได้เว้าออกมา
อืม
เพิ่นผูกคออันเสือกโทกคอจังซี่นะนี่โทกวับวับวับโอ้เขาว่าหนี้หนี้หนี้เขาว่าจะตายแล้วโอ้ยเป็นข้อยสิมาบอกเลขเจ้าเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เลยอั่นบอกเลขเก้าสี่ศูนย์เพิ่นว่าซื้อเอาให้ในเด้อเพิ่นว่า
เก้าสี่ศูนย์เว้าออกมาเลยสามตัวเลย
ค่ะ
ครับ
เก้าสี่ศูนย์
ครับจั่งใดอีกบาดนี้
ออกออกศูนย์สี่เนาะหันเนาะ
เก้าสี่ศูนย์
หึ ว่างั้นว่างั้นออกศูนย์สี่เด้
ศูนย์สี่
อืมบ่เป็นหยังครับอาจสิมาสี่ศูนย์ก็ได้เนาะครับเนาะหรือว่าเก้าสี่เนาะครับพี่น้อย
เก้าสี่ค่ะ
ครับผมสองตัวล่างล่ะบาดนี้มีบ่
เพราะว่า สอง บ่มีแต่อันนี้นะ <laughs> สามตัว
พญานาคมาบอกบ่ล่ะครับ
พญานาคนี่ฟันเกี่ยวอยู่มาเกี่ยวมาเวียนอยู่พญานาค
อ้าว อุ๊ยเว้าแนวเว้าสู่ฟังแหน่มาเกี่ยวมาเวียนแนวใด
มาเกี่ยวเป็นเวียนเพิ่นก็อยากมาอันเห็นสมลูกสาลูกหลานนี่ล่ะ
ครับ
พญานาคนี่
มาเกี่ยวไสล่ะพี่น้อย
มาเกี่ยวน้ำตนน้ำโตน้ำขาน้ำแข็งนี่ติ
มาเกี่ยวโตพี่น้อยนี่
จ้า
จักปีล่ะครับเจ้าพี่น้อย
สามสิบเอ็ดปี
สามสิบเอ็ดปีแน่ออกมาอีกแล้วหึ
โอ้โมเมนโมเมนโมเมนสามสิบหก
สามสิบหก
สามสิบหกปีแน่นอนได้จำอายุบ่ได้
จ้าสามสิบหกแน่นอน สามสิบหกเพราะว่าเกิดพศสามศูนย์นะ
โอ้สามสิบหกปี
อ๋อ
สามสิบหกปี
อ้าวกันถ้าพญานาคมาเกี่ยวนี่กันอายุไว้นำแน่เนาะครับเนาะอืม
เพราะว่า
สามหก
ลูกที่ขอไว้เนี่ยเพิ่นก็เพื่อมันสิใหญ่อันนี้เด้
ครับ
เพิ่นก็มาเกี่ยวมาเวียนเพราะว่าเพิ่นรักษา
ครับ
สาลูกหลานเพิ่นต้องไปขอเพิ่นเด้เพิ่นก็
อืม ครับ
ให้มา
ไปขอลูกกับพญานาคครับ
ไปขอลูกพญานาค
ก็ได้ลูกน้อย
ก็ได้ลูกน้อย
ครับผม กำลังกวยอูอยู่ข้างนั่นพี่
<laughs>
เนาะครับท่านผู้ชมสามหกพญานาคกับน้ำเก้า อืมก็เข้ากันพอดีล่ะครับ เอฟ ซี เนาะกับเลขคนผูกคอตาย
ค่ะ
เว้าออกมาเลยบ่เพิ่นเว้าเลยบ่
เว้าออกมาเลยเพิ่นว่าคงเพิ่นผูกคอตายมันก็ทกคอเพิ่นสิ
ครับ
ข้อยเลยว่าหนี้นี้เจ้าตายแล้วเจ้านี่โอ้ยเพิ่นว่าซื้อ ไปซื้อเลขให้แหน่เพิ่นว่า โอ้ข้อยสิบอกเลขเจ้าเพิ่นว่า
ครับ
ถ้าจะถือก็ใส่บาตรข้อยกินนำแหน่เด้อเพิ่นว่า
ครับ
ข้อยเลยว่าเออตัวไหนดอกข้อยว่า เก้าสี่ศูนย์เพิ่นว่าเพิ่น
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์เพิ่นบอกสามตัวเด้อ
ครับผม
คนอยู่บ้านนี่ล่ะผูกคอตาย
ผูกตายอีหลีนี่
ผูกตายอีหลีนี่ล่ะ
โอ้ย บ่ต้องเกี่ยวกับอายุเพิ่นดอกเนาะเพิ่นบอกแล้วเนาะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการบ่ล่วงละเมิดของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับผมเอาขอบคุณที่หลายครับพี่น้อยจังได๋อีกครับ
แล้ว ค่ะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านเพิ่งหวัดดีมีหยังอีก <laughs> เว้าให้มันสุดก่อน จังได๋อีกบ่
บ่มีแล้ว <laughs> ค่ะ
บ่มีมีซ้ำนี่ครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพี่น้อยขอบคุณค่ะ
ั บ อาจดระบบตัวเลขทีมงาน
นี่นะคะธรรมชมเลขของพี่น้อยค่ะธรรมชมฝันเห็นคนตายโหงผูกข้อตายค่ะธรรมชม มาบอกเลขเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์แล้วก็เห็นพญานาคมาเกี่ยวโตอายุของแม่พี่น้อยเนาะค่ะเนาะก็อายุสามสิบหกปีค่ะธรรมชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับพี่น้อยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ